วันนี้พาทุกคนมากินขนมจีนน้ำยากะทินะคะ กับน้ำยากะทิล้วนๆ ไม่มีขาไก่แล้วก็ไม่มีลูกชิ้นนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าผักจัดเต็มเลยนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือทำน้ำยาเสร็จออกไปขาย แต่ว่าลืมตักลูกชิ้นแล้วก็ขาไก่ไว้นะคะ ก็ให้ลุงไปขายกับลูกนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เดี๋ยว มีแต่น้ำยาก็อร่อยนะคะ เพราะว่าผักของเราจัดเต็มเลยนะคะ วันนี้ ผักวันนี้ก็มี อันนี้คือ มีมี อย่างเดียวที่ไม่ได้ปลูกเองนะคะเพื่อนๆ อันนี้ซื้อมาเนาะ นอกนั้นของเราเองทุกอย่างเลยนะคะ ก็มียอดมะระ ถั่วฝักยาวหลังบ้านของเรานี่เองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ชะอมก็เก็บข้างรั้วนะคะ ผักชีลาวก็ในแปลงของเรานะคะ ส่วนมะเขือ ของเราทุกอย่างเลยนะคะ มีทั้งสีม่วง ทั้งสีขาวแล้วก็สีเขียวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ อันนี้ชอบมาก ชอบทุกอย่าง ของโปรด <laughs> กินก่อนเลยละกันนะคะ กินก่อนเลยละกัน ชีลาวแซ่บๆค่ะทุกคน อืม ตามด้วยมะเขือ อืม กรอบ สีเขียวบ้าง อืม อืม เก็บสดๆ หวานกรอบ สุดๆ อืม ตามด้วย เรดิส เอ่อ กินหลายรอบแล้วนะคะ กำลังทดลองเอามาปลูกดูนะคะ เพื่อนๆว่ามันจะ มีลูกแบบนี้ไหมนะคะ เพื่อนๆ ก็ แล้วแต่คนชอบนะคะ เพื่อนๆ รสชาติคล้าย ไชเท้าบ้านเราเลย อืม สดๆค่ะ สดๆข้างรั้วค่ะเพื่อนๆ ครับ อันนี้จะกรอบสุดเลยค่ะ อันนี้ หนังจะเหนียวนิดหน่อย เหนียวกว่าอันเนี้ย อื้อหือ สดจริงๆค่ะเพื่อนๆนะ เก็บข้างบ้านเรานี่เองค่ะเพื่อนๆ คือมัน ผักแต่ละอย่างแบบ สุดยอดค่ะเพื่อนๆ น่าอร่อยทั้งนั้นเลย เสียงไก่ นั่งอยู่หลังบ้านค่ะ อืม ปลูกเองค่ะ สุดยอด หวานกรอบ เก็บมาไม่ถึงห้านาที สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ ผักชีลาวชอบกิน ที่มีต้นแบบนี้ค่ะ ชอบกินแบบ อวบๆอะค่ะ แบบนี้ คือต้นเขามันจะหวานมากค่ะเพื่อนๆ ชอบ วันนี้ไม่ผิดหวังค่ะ สดทุกอย่าง ของอร่อยเลย ปลูกเองปลอดสารทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ มะระกินดีมีประโยชน์ สวยน่ากินมาก นั่งหลังบ้านค่ะ เสียงลูกไก่ อืม กลิ่นสุดยอดเลยค่ะ น่าอร่อย เห็นผักแล้ว อืม อืม ชอบมาก ต้นแบบนี้ อืม อืม อืมแดดส่อง สีเพี้ยนเลย เดี๋ยวหลบแดด อืม ปลูกหลังบ้านค่ะเพื่อนๆ อือ นึกว่าอ่อนค่ะเพื่อนๆแก่เนี่ย เสียดาย มาดูอันเนี่ย อันนี้พอกินได้อ่ะ อืม กรอบ อืม ชอบ ชอบกินผักค่ะ ผักตอนนี้ก็ ปลูกเพิ่มหลายอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมี แตงกวา กำลังสวย แล้วก็มี ผักบุ้ง แล้วก็ สลัด ส่วนมะเขือเทศกำลังสุกเต็มแปลงเลยค่ะเพื่อนๆ มะเขือก็มีลูกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ อืม เปาะ อืม ไม่ขมนะคะ อร่อยมาก อืม ของโปรด ของชอบ ชอบกินต้นผักชีลาว หวานกรอบ อืม อืม น้ำพริกกะปิ อืม ขาวบ้าง อืม หมดแล้ว ผักนี้ไม่ได้ทิ้งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเย็นนี้กินข้าวกับน้ำพริกเราก็จะไปกินต่อนะคะ จะได้ อืม กินด้วยความภาคภูมิใจนะ เพราะว่าปลูกเองฝีมือตัวเอง ปลอดสาร เดี๋ยวขอพูดเรื่อง YouTube นิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่จะลากันไปนะ ก็ หลังจากที่ทำคลิปออกมา หลากหลายนะคะเพื่อนๆมีทั้งคลิปกินแล้วก็คลิปพาเข้าป่าคลิปพา เอ่อ ไปนาไป ปลูกนู่นปลูกนี่นะคะเพื่อนๆแล้วก็มีคลิปขายขนมจีนนะคะ แล้วก็มาดูยอดวิวนะคะเพื่อนๆสรุปแล้วคือ เอ่อ เอฟ ซี ช่อง รุ่งอรุณขนมจีนจะชอบไปทางอาชีพนะคะ อย่างเกี่ยวกับอาชีพ ขายขนมจีนหรือว่า แนะนำแนะนำอาชีพ แจกสูตรประมาณนี้นะคะก็จะได้ยอดวิวสูงนะคะเพื่อนๆหลังจากนี้ก็จะทำคลิป แบบแนะนำอาชีพเพิ่มนะคะเพื่อนๆเพราะว่ายอดวิวจะสูงกว่าคลิปทั่วไปนะคะเพื่อนๆแต่ก็หลากหลายแนวเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าความชอบนะคะเพื่อนๆคือชอบหลายอย่างแล้วก็ทำทุกอย่างที่ตัวเองชอบนะคะ ก็วันนี้ก็กินแค่นี้พอนะคะเพื่อนๆผักที่เหลือก็เก็บไปกินน้ำพริกต่อนะคะวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายค่ะ